สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมาสอนทำโมโมทารอสนะครับ แล้วก็สอนหาเกียร์ของมันด้วยนะ และก็เนี่ยจะมาพูดถึงอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับการอัปเดตใหญ่นะ ก็ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ <laughs> ใครเข้ามาครั้งแรกก็งงกันหมดครับว่ามันเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนอะไรบ้างนะแผนที่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนะ แต่ว่าโชคดีที่ลุงเขาทำแผนที่ไว้แล้วนะครับนะกดที่แผนที่ก็ได้นะครับอ่าก็จะมีแผนที่บอกนะว่าเราต้องไปตรงไหนบ้างกดชี้ก็ได้นะอ่าเวลเจ็ดสิบอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณหกสิบอ่า อันนี้เจ็ด เจ็ดบวกก็อันนี้ดันโอดินนะครับนะก็อยู่แถวตรงนี้นะอันนี้โอดินเอาไว้ทำ survive ตรงนี้นะครับนะก็กดแผนที่แล้วก็เดินได้ ตัวเราจะเป็นตัวนี้นะครับสีฟ้าตรงนี้นะเราก็ดูตรงนี้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะถ้าจะไปโอ๊ตก็อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ต้องเดินอีกฝั่งเลยนะครับนะโอเค โอเค เรามาเริ่มทำโมทารอสเลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะสำหรับโมทารอสนะ มันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากด warp ไปที่อันนี้นะครับ ที่ผมคิดว่า warp ใกล้สุดอ่ะก็อยู่ที่ คูกะนะครับ ตรงนี้นะ quest คูกะก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเรามาแล้วนะ ให้เรากด tab นะครับ แล้วเราก็เดินตาม map นะอ่าเดินตาม map มันอยู่ตรงไหนเอ่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด วิ่งมานะครับ ก็ให้เราดูตรงนี้เป็นหลักนะ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ ให้เราเดินไปหาโมฮารอสตรงนี้นะครับนะ อ่า เดินไป ปึ๊บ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  อ่าใกล้ถึงละเนี่ยครับ ก็ quest อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น quest ตัวนี้นะครับนะ ให้เรามากดรับ quest จากตัวนี้นะครับ แล้วเราให้เรากดมาที่ dungeon นะครับ แล้วก็มาที่ ดี เอ็น นะครับ ดัน ดี เอ็น นะ อันนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับผมปึ๊บนะ รอสามสิบวินะครับ เพราะว่าดันมันจะ รอคนเข้าสามสิบวินะครับ หรือว่าถ้าเกิดสามสิบวิแล้วไม่มีใครเข้าเราก็จะเข้าไปดันคนเดียวนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับดันใหม่ คือเราไม่ต้องกดที่ดันแล้วนะ ให้เรามากดที่ dungeon แล้วลงได้เลยนะครับ ตรงนี้นะนะครับ สีม่วงๆนี่นะครับอ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะ ให้เรามาตรงนี้ตรงเสาตรงนี้นะครับ เสาอันเดียวเนี่ยตรงนี้นะครับ เราต้องเสกโมทารอสนะ ก็คือต้องมาเสกหลังเสาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ของที่เราต้องใช้นะครับ นั่นก็คือ Smart Data นะครับ หาแป๊บ Smart Data อยู่ไหน อ่าผมได้มีอยู่นะ มีหรือเปล่า <laughs> มีอยู่อ่ามีอยู่มีอยู่นี่ครับ Smart Data ใช้อันนี้สิบสองอันในการเสกนะครับผมนะ แล้วให้เราจัดการโมฮารอสนะ มันก็จะเกิดตรงแถวตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราจัดการแล้วแล้วเราก็กลับไปส่ง quest นะครับ อ่าเดี๋ยวผมออกก่อน อ่าเมื่อเราออกมาแล้วนะครับ ให้เรากลับไปส่ง quest ที่โมฮารอสตรงนี้เหมือนเดิมนะ อ่าเดี๋ยวผมกลับไปส่งนะครับนะ อ่าเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ รถไฟนะเดนไลเนอร์ตรงนี้นะครับนะมันจะมีคนยืนอยู่ก็คือโชทาโร่ในร่างของ <laughs> โมโมฮารอสนั่นเองนะครับ ให้เรามากดส่ง quest ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้ของนะ ก็คือเราจะได้ item มานะ ให้เรามากดส่ง item ตรงนี้เราก็จะได้มาเลยนะครับสำหรับโมทารอสนะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับนะ ของนี่เป็นตัวฮาของ เนโอ เลยนะครับส่วน skill ก็ไปลองกันเองแล้วกันนะครับผมนะโอเคต่อมาเราจะมาสอนหาเกียร์โมทารอสนะก็จะเป็นดาบนะครับเป็นดาบระดับ epic นะ epic อ่านะครับเดี๋ยวหาให้ดูก่อนนี่จะเป็นอันนี้นะครับผม epic นะครับผมให้เรากด warp นะแล้วก็เมนูแรกแล้วก็นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยิมนะก็มันจะมีรวมทุกอย่างใน market ด้วย market กับยิมตอนนี้คือมันรวมกันนะครับผมนะให้เรามาตรงนี้นะครับจะมีตัวให้แลกอยู่นะ ปึ๊บ อ่าเมนูสุดท้ายนะครับอันนี้ตรงโทเค็นนะ ตรงนี้ก็จะมีดาบให้แลกนะใช้หนึ่งโทเค็นในการแลกนะครับอันนี้นะครับผมนะซึ่งโทเค็นสามารถหาได้จากการลงดันรายรายวันนะครับเป็นแบบ อันนี้ dungeon รายวันนะก็คือเราต้องมาลง dungeon นี้รายวันนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมลงทุกดันเลยนะคือเราต้องลงทุกดันนะครับให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับซึ่งเราต้องลงสี่คนขึ้นนะครับผมแนะนำว่าต้องมีเพื่อนนะทั้งหมดสี่คนขึ้นนะ ก็คือเราต้องลงสี่คนแล้วให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับนะเมื่อเราลงเสร็จอะไรหมดแล้วให้มันขึ้นแบบนี้นะครับนะแล้วเราให้เรากดออกมาแล้วมาข้างๆยิมนะก็จะมีกล่องให้เรากดรับนะครับปึ๊บตรงนี้นะ อ่าอันนี้ผมรับไปแล้วก็เลยไม่มีนะเราก็จะได้อันนี้มานะครับนี่นะครับเป็นเหรียญมานะครับเป็นโทเค็นเอาไปแลกได้นะได้ครั้งละสองนะน่าจะวันละสอง สองเหรียญนะครับนะน่าเป็นรายวันนะครับมันขึ้นอยู่นะตรงนี้เดี๋ยว อ่าเห็นไหมมันขึ้นอยู่ ยี่สิบกว่าชั่วโมงครับประมาณนี้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนะก็ประมาณวันหนึ่งครับก็มานั่งลงกันนะก็คือวันวันละรอบประมาณนั้นนะครับอย่างดันละรอบนะครับนะก็มาลงกันก็ประมาณนี้นะครับนะโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์แบบใหม่แล้วกันนะครับอาจจะยังไม่สอนให้พวก ทำไรเดอร์นะเพราะว่ามันเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยผมจะต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับถึงจะมานั่งทำสอนไรเดอร์ใหม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ตรงนี้นะเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นในการ ทัวร์แล้วกันนั่นคือโลกดิวคีนะครับผมนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ โลกดิวคีก็อยู่แถวตรงนี้เลย อาจจะมีขึ้นบนตรงนู้นด้วยคือแบบมันเยอะมันกว้างครับตอนนี้คือแบบมันกว้างกว่าเดิมนะก็เลยแบบงงๆนิดนึงนะครับก็ลองสำรวจกันเองหน่อยนะ อันนี้โลกดิวคีนะครับก็อยู่ตรงแถวนี้นะ อ่าอันนี้ถ้าเกิดใครแบบอยากจะเวลนะครับให้เรามากดตรงนี้นะอันนี้ผมโมยังไม่เวลนะ ผมมากดตรงนี้ปุ๊บอ่าตอนก็จะมี เวลให้ให้เราไปเวลนะครับก็มันก็จะเรียงเวลไปเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลแปดสิบเลยนะครับหรือว่าจะใช้สูตรแบบ quest ก็ได้นะก็จะมี quest อยู่ quest เดี๋ยวหา quest ก่อน quest อยู่ไหนวะ อ่าน่าจะ quest นี้ไหม อ่า quest ตรงนี้นะครับนี่ เราก็อันนี้ต้องเวลห้าก่อนนะถึงจะรับ quest ได้ประมาณนี้นะครับก็ใช้สูตรเวล ก็ใช้สูตรอ่า quest แล้วก็ทำเวลก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่านั่งตีมอนก็ได้นะสำหรับ quest อ่าเวลนะ โอเคต่อมาก็จะเป็นอ่า แผนที่ว่ามีตรงไหนบ้างนะก็กดตรงนี้นะครับนะใครจะทำ fight ก็จะเป็นตรงนี้ next fight นะตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่อ่า double ก็จะมีสองที่นะครับอันนี้ทำโจ๊กเกอร์เนาะอันนี้น่าจะทำพวก memory ไหมอันนี้ผมไม่รู้อ่ะมันมันมีหลายที่อ่ะนะครับก็ต้องมานั่งไล่ หาตำแหน่งอะไรใหม่หมดเลยนะครับก็นะสำหรับรถดีเคดรถดีเคดเราต้องเข้าดันนะ ก็คือไปรับ quest ในดันอ่ะ quest quest ทำรถดีเคดนะครับนะก็จะงงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพาทัวร์ map มีตรงไหนบ้างนะอ่าวิ่งไปเลย อ่าตรงนี้ก็เวลสี่สิบนะครับส่วนโอจาก็ได้อยู่ข้างบนนู่นนะอ่ะไปหาโอจากัน อ่ะโอจาอยู่ตรงนี้นะคือแบบมันกว้างขึ้นแล้วก็งงนิดนึงนะครับนะอ่าอันนี้อีเวนต์อีเวนต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ายิมอยู่ตรงข้างบนนะครับ อันนั้นเมือง <laughs> กังหันเมืองฟูโตะอยู่ตรงโน้นนะครับนี่โหคือแบบมันกว้างอ่ะพาทัวร์นิดนึงแล้วกันนะผมคงไม่พาไปหมดนะเปิดแผนที่ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะคูไก่อยู่ตรงนี้โคตรไกลเลยแต่กูบ้าอยู่ตรงนี้นะครับอืมโมโมลอสอยู่ตรงนี้คือ map มันกว้างขึ้นอ่ะตอนนี้คือแบบลงแน่ fix map นี้อีกนานเลยนะ ก็ต้องมาไล่นั่งไล่จำ <laughs> นะครับนะ อ่ะประมาณนี้ทัวร์ map นิดนึง อ่านี้สุด map ละเฮ้ยอันนี้ตัวอะไร อันนี้โอจาเซอร์ไวหรือเปล่า อ่านี่ไงโอจาเซอร์ไวตรงนี้นะครับนะใครหาไม่เจอ อ่าตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้นะครับโอ้โหโคตรไกลมันเขียนอะไรเอ่ยอะนะ คือแบบ <laughs> ถ้าเกิดไม่ไม่ดูแผนที่ก็ต้องมานั่งหาเองนะก็จะลำบากหน่อย ถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอนทำไรเดอร์ใหม่นะก็คอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมจะมานั่งทำให้ใหม่นะก็ต้องมานั่งศึกษาว่าตรงไหนตรงไหนบ้างใหม่นะครับนะก็จะลำบากหน่อย ก็มันกว้างขึ้นอะดูดิโอ้โห map กว้างมากดู ยังไม่หมดเลยเนี่ยอ่า shop อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้ยิมนะครับอันนี้ อันนี้ตึกไฟนะ ก็มีอะไรเปลี่ยนไม่เยอะหรอกนะอันนี้ตึกไฟนะครับนี่ตัวรับ ตัวรับเอ่อออก้ากับไซก้ามั้งที่จำไม่ผิดหรือเปล่า <laughs> quest ผมก็จำไม่ได้นะครับอันนี้ดัน อันนี้อะไร อันนี้ตัวรับเอ่อ ไซก้ามั้ง quest ไซก้านะอ่ะข้างบน อ่ะอันนี้ก็จะมี quest อะไรอีกเยอะแยะแล้วก็ชินจิมืดไว้ทำริวง่าเซอร์ไวมั้งนะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ quest มีตรงนี้นะ แล้วก็ข้างในไว้สุ่มเอาอันฟินอกนะครับตัวตัวนี้นะ ปึ๊บ อ้าวต้องแปลงร่างเป็นคนก่อนนะก็ ก็รู้ๆกันอยู่มั้งนะผมเคยสอนแล้วนะครับมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะก็คือวิธีทำ quest ก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ก็ชินจิไว้ทำ Excel มั้งนะครับผมนะ ข้างบน ดันห้อง ดี เอ็น อยู่ตรงนี้นะครับเกิดหรือยัง Strength Dimension ยังไม่เกิดนะก็สามสิบนาทีเหมือนเดิมอันนี้ตัวเจาะเกียร์นะครับ อ่าน่าจะเป็นดันคุรุโตะหรือเปล่า <laughs> น่าเป็นดันคุรุโตะเหมือนอยู่นะดันคุรุโตะปะวะ อ่าตัวเจาะเกียร์ตรงนี้นะครับนะอ่าข้างบน Next Fight อ่าอยู่เหมือนเดิมไหม Next Fight อยู่ตรงไหนวะ อ่าตัวทำ Next Fight เดี๋ยวหาแป๊บ ตัวทำ Next Fight อ๋อตรงนี้นะครับชินจิอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ชินจิดิทาคุมิ <laughs> ทาคุมิ หน้าตีอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Next Fight โอเคก็พาทัวร์นิดนึงแล้วกันนะ ให้รู้ว่าตรงไหนตรงไหนบ้างนิดนึงนะครับ ก็ฟังบทไปด้วยละ <laughs> อ่ะตรงนี้ข้างหลังก็เหมือนเดิม วิธีทำอ่าอันนี้นะครับบัตเตอร์นะครับตรงนี้แล้วก็ตัวเสกเดลต้าตรงนี้นะครับนะ อ่ะอันนี้ตรงอันนี้ quest ของคูลเลอร์นะก็ลองรับกันดู มีอะไรอีกไหม อันนี้ quest อะไรวะ เอ่อจำ quest ไม่ได้คิว อ่ะจะช่างมันนั้นแล้วก็นั่งมานั่งหาเออ quest น่าจะเป็น quest ทำอ่าอันนี้มั้ง เทมเปโลทำเวนนะสองตัวนี้หรือเปล่าตัวไหนบ้างจำไม่ได้ อันนี้ quest อะไรก็ไม่รู้นะครับต้องมานั่งดูกันเอง <laughs> ถ้าเกิดจะสอนให้ผมสอนทำไรเดอร์ก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งอัดคลิปรีวิวก็อาจจะอีกนาน <laughs> ถ้าเกิดจะสอนทำไรเดอร์นะครับผมนะ อ่ะอันนี้ไบสโตนก็ดูตรงนี้ได้นะครับผม ว่าเราอยู่ตรงไหนบ้างจำพยายามจำ map หน่อยนะเพราะว่า map มันเปลี่ยนอ่ะริวงะกับกาเซลอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ อ่ะตรงนี้ อ่าตรงนี้อะไร อันนี้มี quest นะครับอ่าอ่าตัวทำโอ๊ตอยู่ในนี้นะครับในดันนี่ในนี้นะครับผมนะส่วนริวงะเซอร์ไวก็ตรงนี้นะครับผมนะชินจิใช่ไหมแต่ตัวนี้นะสำหรับการทำริวงะเซอร์ไวนะครับ อ่ะข้างหลังก็จะมี อันนี้อาบิสที่พระที่ อ่ะอาบิสอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอยู่โคตรไกล ไกลมาก อาบิสกับริวเคียอยู่โคตรไกลเลยนะดูดิคนละโยชน์เลยอะนะครับนะ อ่ะมีตรงไหนอีก เราจะไปนั่งดูกันนะครับว่า map เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนไม่น่ามีนะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ quest quest ฟุต quest เยอะแยะเลยนะครับผมก็จำไม่หมดอันนี้เนี่ยเป็นตัวทำอ่า คูกาติเมตนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับนะ น่าน่าจะนะครับผมนะอันนี้ผมทำไปแล้วก็เลยไม่ทำไม่ได้นะครับผม อ่าอันนี้มี quest รับ quest ทำพวกคูกะตรงนี้นะครับอืม อ่ะพวกคูกะอยู่แถวนี้นะครับ ดากูบ้าอยู่ตรงนู้นนี่ในตรงนี้นะครับ อ่ะบอสอะไรก็จมดินกันบ้างนะครับ <laughs> นะก็จะมี quest ตรงนี้ด้วยอ่ะ quest คูกะ quest อะไรเยอะแยะดากูบ้านี่ข้างบนนะครับอันนี้ quest ทำดากูบ้ามั้ง นะครับ อ่าเข้าข้างใน ใช่ไหมต้องเข้าข้างในไหม เข้าไม่ได้อ๋ออ๋อต้องต้องมีของถึงจะทำดากูบ้าได้ไม่ต้องเข้าดันแล้วนะก็คือกดตรงนี้รับดากูบ้าได้เลยนะครับ ผมพอจำได้นิดนึงก็จะบอกให้ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ค้างคาวคูกะนะครับมาตีตรงนี้ได้นะเวลแปดสิบ อ่ะ มีตรงไหนอีก อ่าทัวร์หมดหรือยัง อ่าตรงนี้อังนะเอาไว้ทำโอ๊ตนะครับตรงนี้อัง นะครับผมนะ ก็พยายามจำ map หน่อยแล้วกันผมก็ต้องมานั่งจำใหม่เหมือนกันแหละครับนะ อ่าโอดินอันนี้ไม่ทำเซอร์ไวนะครับนี่ตรงนี้นะครับโอดิน นี่เซอร์ไวนะครับผมนะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีไลอา นะครับ <laughs> แต่ไลอาอาจจะไม่ทำแบบนี้นะครับอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนริวงานะอาจจะยากนิดนึงหรือว่าอาจจะง่ายเหมือนริวคิกับไนท์ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทัวร์ map นิดนึงนะครับ ก็ลองหาดูอ่ะตรงนี้นะหรือบอกอันนี้ก็พวกโลก double นะครับทำตรงนี้นะครับโชทาโร่อยู่ตรงนี้นะครับฟิลิปตรงนี้นะครับข้างในนะแต่อันนี้อาจจะ ฟิลิปข้างในอาจจะไปทำแฟงโจ๊กเกอร์นะครับผมนะตัวนี้ตัวส่วนโจส่วนเอาไว้ทำแบบ ไซโคนนี่ตรงนู้นหรือเปล่านะอยู่ตรงไกลๆเลยอะนี่ตรงนี้นะน่าอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิตรงนี้ดิโคตรไกลเอาไปทำโจ๊กเกอร์น่าอยู่ตรงนี้นะ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้สอนก็เดี๋ยวผมนั่งทำคลิปใหม่นะครับนะถ้าเกิดใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะมานั่งสอนใหม่หมดนะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะหาไอ้พวกไฟกับไคสะอยู่ตรงนี้นะในนี้นะครับผมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าสอนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าก็จะมีในนี้นะมีไฟกับไคสะ ต้องลองรอมันทวนเองนะครับอ่า ประมาณนี้มีไฟไคสะอยู่ในนี้นะครับผมนะอ่านฟินอกตรงนี้หมาตรงนี้อ่าไคสะอยู่ไหนหาไคสะสิ ไคสะอยู่ข้างในนู่นโอ้โหโคตรไกล ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะก็อาจจะงงนิดนึงนะแต่ก็มีจุด warp ให้ก็ดีเหมือนกันนะครับเราก็จะได้ทำ quest ง่ายขึ้นอ่ะมาไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะส่วน ยิมถามว่าหายไปไหนก็อยู่อยู่รวมกับ market นะ คือตอนนี้ market กับยิมคือรวมกันแล้วนะครับ ก็นั่งหา mod เอ่อ เอ็น พี ซี เอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> มันเยอะมากเลยอัปเดตนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you bye จ้าเจอกันครับผม